ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ เลขออกไปแล้วยังไม่มีคลิปบอกตัวเลขเลยนะคะ ก่อนอื่นขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็น เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ และก็เป็นกำลังใจแด่ทางช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ คือเมื่อคืนนี้เอสฝันค่ะพี่น้องฝันอีกแล้ว ฝันเห็นแม่ค่ะ ก่อนสิ้นปีเอสก็ได้ฝันเห็นแม่นะคะ ที่ ได้เข้าไปกอดแม่แล้วเลขออกหก ศูนย์หกแปดนะคะ ซึ่งในฝันนะคะ ฝันก็ไม่ยาวนะคะ ฝันว่า ก็คือฝันได้เตรียมงานทำเตรียมงาน ไม่ใช่ว่าเตรียมงานค่ะทำกับข้าวกับปลาอะไรเป็นงานศพของแม่เนาะที่จะเอาแม่ไปฝังอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าไปดูละครดูอะไรมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็ลองเล่าสู่กันฟังเนาะวันนี้นะคะ เผื่อที่ใครอยากจะไปเล่นต่างประเทศ เอาไว้ก่อนงวดที่แล้วเอสฝันว่าฝันว่าเพื่อนจับหน้าอกเนาะก็ไปออก หวยลาวศูนย์หนึ่งนะคะเอสก็ซื้อแต่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ นี้ ในฝันก็คนเยอะมากเลยเป็นฝันที่เป็นบ้านเก่าบ้านหลังเก่านะคะ แต่บ้านเลขที่เดิมค่ะ หลังเก่าคนมาเยอะแยะเลยค่ะ ว่าจะเอาแม่เนี่ยศพแม่ ไปฝังกำลังขุดหลุมขุดอะไรกันนี่นะคะ แล้วก็เอาศพแม่ไปวางข้างๆข้างๆหลุม แล้วก็คนก็เตรียมการที่จะยกพอสักพักหนึ่ง แม่จริงๆแล้วแม่เสียไปแล้วนะคะ เสียไปได้สามสี่ปีสี่ห้าปีแล้วค่ะ พอสักพักหนึ่งแม่ก็ ขยับตัวแล้วก็บิดตัวซ้ายขวา แล้วก็พากันร้องโอ้ แม่ฟื้นแล้วยายปุ๊กฟื้นแล้วว่างี้แอดก็ดีใจใหญ่นะคะ แอดก็กระโดดไปกอดแม่นะคะ กอดแม่หอมแม่นะคะ เหมือนที่งวดที่แล้วที่แอดฝันนะคะ เพราะปกติที่แม่อยู่แอดชอบหอมชอบกอดแม่นะคะ ถือว่าแอดก็ ดีใจมากค่ะในฝันร้องไห้ได้กอดแม่ก็คิดถึงแม่เนาะ ว่าแม่ได้ฟื้นขึ้นมาใหม่ก็เลยลองมาเล่าสู่กันฟัง เผื่อว่า วันนี้เป็นหวยลาวเนาะวันจันทร์ เดี๋ยวจะว่าหวยออกแล้วมามาเล่า เพราะวันนี้ก็ว่างนะคะเพราะปกติก็ไม่ได้ว่างเลยไม่ได้เล่าต่อเนื่องนะคะ ไม่ทันทีทันใดวันนี้ก็ว่าง เข้ามาทำงานแต่เช้าค่ะออก มาที่ทำงานค่ะ ออฟฟิศที่เอสทำงานค่ะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าใครชอบว่าเอ็ดฝันก็ค่อนข้างที่แม่น ฝันว่า เหมือนงวดที่แล้ว ฝันว่าเพื่อนมาจับหน้าอกเนาะ แอดก็ชอบหนึ่งห้ามากเลยพศสองห้าหนึ่งห้าค่ะเน้นที่หนึ่งห้านะคะ เสียดายมากค่ะแปดหนึ่งห้าห้าเจ็ดห้าหนึ่ง เสียดายเดี๋ยวแอดจะให้ดูตัวเลขเลยนะคะ ช่วยตีกันได้นะคะคอมเมนต์มาบอกแอดได้นะคะใต้คลิปนะคะว่าจะตีเป็นเลขอะไรได้บ้างนะคะ ว่าแม่อายุแปดสิบหกบ้านเลขที่เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดแปดก็เจ็บหนักมาตั้งแต่ สิ้นปีแล้วนะคะงวดนี้แอดก็ตามนะคะ เจ็ดแปด เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะ ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ นี่นะคะ อันนี้แอดเขียนตัวหมึกมันจะเลอะไปหน่อยค่ะเลยเขียนให้ใหม่นะคะ อายุแปดสิบหกบ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดนะคะ ชัดเจนไหมคะ แอดก็ว่าหลังๆรู้สึกว่าฝันก็ค่อนข้างแม่นนะคะจากที่ไม่เคยฝันเลยปกติสวดมนต์แล้วก็ไม่เคยฝันนะคะเดี๋ยวนี้สวดมนต์แล้วก็ยังได้ฝันกับเขามั่งนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แต่ที่แน่ๆแอดชอบตัวเลขเนาะแอดก็ต้องไป ต่างเพื่อนบ้านก่อนนะคะต่างประเทศก่อนค่ะ สิบคูณสิบ อันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ